สาเหตุมาจากอีนางเมียน้อย
อะไร
สบายใจไหมล่ะ และอี500ร้ายจริงและอีรอยน้ำไหล
ว้าย
เฮ้ย
มึงร้ายเกินกำลัง
ทำไม
เออ
ต้องด่าอีช้างแรก
อ้าว
อุ้ย
เอาส่งเสียงแวบแวบเอาแวบเอาแวบ
แวบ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 
โธ่อีนี่มันซา ต้องพาให้แสบ ถ้าไม่แสบจะเอาแกรบยัดใส่
เฮ้ยนี่คนนะเว้ยไม่ใช่ปลาไหลร้องดีๆนะอย่ามาด่ากันมั่วซั่วนะเว้ย
อุ้ย
หน้าไม่อาย
ทำไม
ผัวใครก็เอาโธ่เพราะมันหน้าไม่อายเอาผัวใครมันก็เอามันมาแย่งผัวเขาเอาไปเป็นคู่
ช่วยไม่ได้เว้ย
แย่งแต่ผัวลิเก ถ้ามันไม่เก๋ไม่กู
ทำไม
นี่มึงจะมัวแย่งผัวเขาทำไม กลับไปบ้านก็ผัวใครผัวมัน เอ๊ะฉันนายคิดชั่วชอบแย่งผัวนางเอกฉันแย่งผัวเขาทุกวันเฮ้ยไม่ไหว
ใช่
มันคิดยังไง
เออ
คือมันอะไรอย่างนั้น
แน่
ผัวเขาเอามัน
เฮ้ย
หรือไง
ตบมือให้พ่อผมหน่อยแล้ว ร้องก่อนดีฟันเด็ด
ผมว่ามัน ผมร้องไปตามท้องเรื่อง
ใช่
ไม่ท้องเรื่องแล้วเนี่ยสวายมากไปปะเนี่ยฮะ
ก็ร้องท้องเรื่องเดือดร้อนท้องลายอย่างมึงไง
ไอ้นี่ ร้องอย่างนี้มันก็ด่ากูนี่
ก็ด่ามึงที่ไม่ด่ามึงจะด่าใครล่ะ
ยอมรับที่ว่าด่ากูเนี่ย
เออ
คนที่เนี่ยนะเขายังไม่รู้จักอีโอแล้วถ้าร้องขนาดนี้เขาไม่รู้เขาจะคิดว่ามันชอบแย่งผัวชาวบ้านเขา
อ้าว
จริงไหม
แสดงว่าไม่เคย
ไม่ขอไม่ตามท้องเรื่องแล้วมันมากไปด่ากันขนาดเนี้ย
จะมาขึ้นเสียงแล้วก็กูหัวหน้านะเนี่ย
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่
หนูพ่อมีเรื่อง
อ้าว เดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อน
นี่
เอาไง
คิดว่าอีโอมันด่าไม่เป็นเหรอสวาย แต่อยากจะลองเหมือนกัน
อ้าว
มึงแน่เหรอ
เอากูแน่สิ
นี่ระดับนี้นะเนี่ยอีระดับลากหญ้า
โอ้โห โอ้โห
อีหางอึ่ง
กูเนี่ยนะ
เออนู่นเขาหางไอ้แค่มึงต้องเจอหางเฮียเองกูก่อนไหม
เดี๋ยวลองกับหางอึ่งสักหน่อยจะเป็นไรสวาย
จัดมา
จัดไป สวายร้องแพงๆว่าชอบแย่งผัว อับอายเขาไปทั่วไรทัน
โอ้โหมึงฮือเลยเนี่ย
รับมือหน่อยแล้ว
โอ้โห ขอบคุณครับที่สนับสนุนคนตอแหล
เฮ้ย เขาอยากฟัง
เขาบอกดีนักแหล
สวายร้องแพงๆว่าชอบแย่งผัวระอับอายเขาไปทั่วไรท่าน
เลอะ
อีชาเขียวเป็นไงแย่งผัวเขาทุกง ผัวเขาน่ะมันรู้ไหม ใครจะสวายเป็นต้องวิ่งสวายสมิงเก่งมาก สวายเต็มเหนียวแน่อีเขียวก็หนักสวายจะซักแค่ไหน เดี๋ยวแม่จับหัวขัดยัดวางขา เสียเลยไอ้หน้าเม็ดใน
โอ้โห
โอ้โห
เวรร้องเม็ดไหน
แรง
ทำไม
โอ้โห ด่าหัวหน้าคณะ แรงเลย
ร้องจนย่าฟองต้องกลับมาดูอ่ะ เป็นไงชอบไหมย่า
อย่าบอกชอบหนูตอนแหลดีจังลูกเอ้ย
ตาน
โถอีกิข้าอีชาเขียว เห็นแล้วมันเขียวใจข้า ชาเขียวชาขี้ไม่มีราคา ชาไปถึงว่าขาหนีภัย
โอ๊ย
หืม
เขามีนารีพิฆาตญาติสามัคคี
มา
นารีพิฆาตรวมญาติสามัคคีแต่อีนี่นารีวิปริต
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
จะตอบด้วยเม็ดเดี๋ยวกูเช็ดให้มิดแม้จะตอบด้วยเม็ดแต่เดี๋ยวกูเช็ดให้มิด อย่าให้กูดีดเม็ดได้ อีดอกสำเห็ด อีเม็ดแห่ เด็กก็ถือเม็ดแตกนอนตาย
โอ้โห หนักหน่วงรุนแรง
มึงมีอะไรกับพิพาทเนี่ย
อะไรกัน
ไปอ่ะ
ไหมนะ
ทำไมอ่ะ
เราไปดุเขายังไงไปสั่งเขาหยุดยังไงนะ
ทำไมกูจะสั่งไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
แต่พวกเนี้ยผัวกูทั้งนั้นแหละ
มือคล้องระวังนะลูกมือคล้อง โดยเฉพาะหนูต้องระวังนะ
โอ้โห
อีเหี้ยนี่ก็ชอบมากนะอย่างหนูเนี่ย
โอ้เรียกเมีย
บ้าใครจะมาชอบ
เฮ้ยอีเหี้ยนี่แน่ เอาเลยนะโอ้โหมือตะโพลูกติดมาด้วยวันนี้
โอ้ นั่น โอ้ยนี่เมีย
เอาไง
นี่แค่ยกหนึ่งมึงอย่าได้นี่นึกว่าหัวมึงดีรู้ด้วย
งั้นแน่ไม่ยอม
เดี๋ยวจะวิ่งห่างชี้หัวช่วยไอ้หัวห่วยห่วยบอกให้
แน่
สวายมีชื่อหรือกระชอนจะตบเสียให้นอนลืมชื่อ
โอ้จะตบเลยเว้ย
จะตบด้วยมือกลัวจะเสียมือตบด้วยถ้วยใจสะดือละคงได้
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ตบเสียได้หอ อี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ปอหีบ
อ๋อหีบ
ให้หน้าบวมปริบกลับไปกลับไป
โอ้โห
ปากคอเลาะร้ายนะมึงเนี่ย
อ๋อ
ไม่ยอมหรอกเว้ย
โอ้โหวาจาสามหาว
จิตตอบได้หออีบ่หีบ
เออ
นี่กูถีบซะเลยหา
เออ
กูจะถีบมึงให้ฝาหีบแหก
อ้าว
ไม่ยอม
ทีแพ้
อีหอรูตีบระวังหีบจะแตกเดี๋ยวมึงจะวิ่งหีบแหกร้องไห้ ถ้ามันมาร้องกวนหูอายแฟนดูที่เห็นอีชาเขียวถ้ามันมาเล่นตัวหอ
จริงด้วย
อีหอหวี อี
เฮ้ย
หอวี
ไม่หยาบไม่หยาบครับ
เออ
มีก็นิดเดียวไม่เป็นไรแล้ว
วอ
อ๋อ
หอมึงสู่ตัวดอรู้ไม่ได้ ถ้าถูกตัวดอกระแทก
โอ๊ย
หอหีบจะแหกไม่ทัน
แล้วมึงจะวิ่งหีบานตะไทย
หอหีบกระดอนเด็กเอาแล้ววะ พยัญชนะไทย มีความหมายทุกตัว
ถวายร้องดีมี
โอ้โห
พูดเสียงดีไอเด็กเหี้ย
เอ้ยทำไม
แม่
บ้านไม่ได้รับเพราะมันนี่
ว่า
ถวายร้องดีมี
เอาอีกแล้ว
ตัวดอ
โอ้ยเสียงดีทำไมไม่เหมือนนี่
อินางกงก็จะห่อ
เออ
ห้ำหันละ
บ้า เดือดร้อน
ห่อเก่งดอเก่งไม่เกรงใจกันละตัวจ้องละยืนละสั่นละหัวสาย ทั้งดอทั้งหอลุมล้อกันละมาหันตัวโจกยืนคันคอควาย
อ้าวเฮ้ยคอควายมายุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
เฮ้ยเสียงแห้งเลย
คอควายต้องไถนา